นี่เรา สวัสดีครับตอนนี้เราได้พาแม่เจี๊ยบมากินน้ำนะครับแต่ตอนนี้ แกกินหญ้าอยู่ครับ จะว่ากินหญ้าก่อนเดี๋ยวค่อยกินน้ำตามหลัง เนาะเอาใส่ยัดปากเลยครับ น้ำไหลค่อยอ่ะเก็บเลยเก็บ ยัดปากครับ พอดีแบตโทรศัพท์ก็จะหมดเลยครับ อาจจะตัดไปเยอะก็ไม่รู้เรื่องนะครับดูศรีจันทร์ต่อก็โอเคครับ ก็อยู่คนละที่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ แค่500 เมตรเองครับ มันได้ถือตะขอไม่ได้ใช้อะไรครับแม่เจี๊ยบนี่ตะขอครับตะขออยู่ตรงนี้ครับ ส่วนแม่เจี๊ยบอยู่นู้นครับ เอา มา สงสัยเป็นคนเก่ามั้งครับ กินยาน้อยหรือเปล่าพุงเวบมา ตัว ฮะ เจ็บไหม อ๋อไม่สนใจครับกินน้ำอิ่มแล้วกินหญ้าต่อเลย เดี๋ยวปิดน้ำก่อนนะครับ ฮัลโหลฮอป ฮอป ฮอป ฮอปเลยฮอป มาฮอปมาฮอปมวยฮอปมวยฮอป หาหญ้าไปกินหน่อยดิฮอปฮอป ฮอปมวย ต้องเอาขาเขี่ยมา เดินแต่หญ้าครับ มาแล้วครับมาแล้ว อุ้มหญ้ามาแล้วครับ มา มา ได้กินหญ้าแล้วครับ กินเดินอยู่ครับ ถ่าย หลังให้ช้างถ้าถอยหลังเสียหญ้าลมครับ ต้องขอไปด้วยครับ ได้กินหญ้าแล้วครับ เอาตามโซ่ไว้ครับ อ๋อกลางคืนนะ ในโซ่ครับ อ๋อ อ๋อ เลี้ยงเชือกนี้แบบมันต้องใช้ตะขอก็ได้ครับ เพราะผมเลี้ยงมานานเลี้ยงประจำครับ แต่เชือกอื่นก็ต้องใช้ครับ ช้างมันก็ต้องใช้ตะขอทุกเชือกครับ เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าตัวใหญ่ขนาดไหนก็เกาะมาได้ครับ ตะขอครับ เป็นของเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่งครับ ขอบคุณครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวล่ามโซ่ช้างก่อนนะครับ ดีครับ